สวัสดีครับผมหนุ่ยครับ
ผมบอยไมโครมือ Keyboard วงไมโคร
ผมปูไมโครครับมือกลองครับ
อ้วนมือ Guitar วงไมโครนะครับ
ออตไมโครมือ Bass วงไมโครครับ
ไกรภพจันดีกบไมโครครับ
เลี้ยงแมวขี่มอเตอร์ไซค์ตีเทนนิสตัดต้นไม้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มีเล่นคอนเสิร์ตด้วยนะคอนเสิร์ตตามผับอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำเพลงบรรเลงให้คลื่น จี เอ็ม เอ็ม สบายๆครับก็ทางพี่ตีกิตโทมัสอะไรเงี้ยเล่นกับน้องๆที่เป็นต่างๆจินอะไรเงี้ยฮะเล่นเพลงนู่นนี่นั่นไปทำวงอยู่สองวงสนุกมาก
อ๋อตอนนี้ผมทำสวนครับทำสวนยางสวนทุเรียนแล้วก็ปลูกหลายๆอย่างสมุนพงสมุนไพร <laughs> สิบปีแล้วครับตอนนี้ก็ผลผลิตก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว
สำหรับผมนอกจากเล่นดนตรีแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับก็เล่นดนตรีนี่แหละครับก็บางทีก็ไปช่วยพี่หนุ่ยเล่นโปรเจกต์ของพี่หนุ่ยอยู่ด้วยครับแต่หลักๆแล้วก็คือยังยังเล่นดนตรีอยู่
ทำเกี่ยวกับพวกสังหาริมทรัพย์ซื้อที่ขายที่ช่วงว่างผมก็ทำงานเพลงผมมีอัลบั้มผมเองนะออกอัลบั้มไม่ได้อยู่แกรมมี่คือทำเองขายเองผลิตเองทุกอย่างขั้นตอนผ่านผมอยู่คนเดียวใช้ชื่อ Moment of Us แต่คงไม่มีกระแสแล้วเราก็อยากทำอยากสนองตัวเองมากกว่าสไตล์ร็อกแบบไมโครละครับแต่เป็นเสียงร้องผมก็เลยแปลกๆไปหน่อย
มีทั้งทำร้านเครื่องดนตรีด้วยนะครับอยู่ที่ศรีราชาครับทำพวกธุรกิจเกี่ยวกับโลกออนไลน์อย่างอื่นด้วยครับคือก็ไปหัดทำงานที่ไม่ใช่ดนตรีด้วยแต่เมนหลักๆเนี่ยก็ยังเป็นดนตรีอยู่ครับ
ไมโครเป็นวงที่เพื่อนอะเรื่องของเพื่อนบางคนนี่เล่นกับผมมาตั้งแต่มศหนึ่งเนี่ยมสองสมัยเนี้ย บางคนก็เป็นลูกพี่เรามาก่อนอะ
เหมือนว่าเป็นโรงเรียนเลยไมโครเนี่ยก็คือได้เข้าวงนี้ตั้งแต่ยังเรียนปวชอยู่แล้วก็เหมือนว่าเพิ่งเปลี่ยนสไตล์จากเล่นป๊อปมาเป็นเล่นร็อกตอนนั้นเราเล่นดนตรีแบบว่าเพราะใจรักอย่างเดียวไม่ได้นึกถึงรายได้อะไรเลยมันเหมือนโรงเรียนแล้วก็ทั้งเป็นอนุบาลประถมมหาลัยในในในคำเดียวกันนะฮะก็ค่อนข้างผูกพันมากครับ
เป็นครอบครัวพวกผมหกคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาแต่เด็กเพราะฉะนั้นความเป็นเพื่อนความผูกพันต่างๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนสายเลือดของพวกเราแหละนานมากสี่สิบปีสี่สิบกว่าปี ผมถือว่ามันเป็นครอบครัวในในในอีกครอบครัวหนึ่ง
ถ้าถามถึงความผูกพันจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นครอบครัวนะครับเริ่มต้นมาจากเป็นเพื่อนกันแล้วก็เล่นดนตรีด้วยกันมาจนเป็นอาชีพคือจนแยกไม่ออกว่าความเป็นเพื่อนกับความเป็นพี่น้องเนี่ยมันรวมอยู่ในนั้นทั้งหมด
ความผูกพันของคนหกคนมันแยกกันยาก แต่ไมโครต้องเห็นหน้าไอ้หกคนเนี่ยแหละเห็นคนอื่นแล้วไม่ใช่ไมโครหรอก
สำหรับพี่แล้วเนี่ยพี่เป็นสมาชิกน้องเล็กสุดในวงนะครับโตมากับไมโครพี่ก็อยู่ไมโครมายาวนานจนกระทั่งชีวิตมันก้าวผ่านวัยรุ่นมาสู่วัยกลางคนจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยความเป็นไมโครเนี่ยเคยใช้คำว่าสลักไว้ในวิญญาณคือมันมันไม่มีบนหน้าผากไม่มีในอะไรหรอก แต่ความเป็นไมโครมันสลักไว้วิญญาณซึ่ง ไม่ว่าไปไหนมาไหนก็ตามใครก็ยังเรียกพี่ว่ากบไมโคร
ดับเครื่องชนครับคือเล่นและสนุกทั้งวงเลย
เสียงหัวใจบอกเดี๋ยวจะเรื่องยาว
ส้มหล่นเนี่ยผมก็ชอบเพราะว่าในชีวิตผมก็ได้เจออะไรที่เป็นเป็นส้มหล่นหลายๆอย่าง
ใจโทรม
โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อนก่อนจะเห็นน้ำตาผู้ชาย
มีเพลงจำฝังใจ
จะจำให้มันฝังใจ เวลาช่วงหนึ่งหายไป จำว่าไม่เคยพบใคร ไม่มีใครเคยอยู่เคยทิ้งเราไป
เป็นเพลงที่ไม่ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยได้เอาออกคอนเสิร์ตด้วยชื่อเพลงลุง <laughs> พี่ร้องเองจะไปไหนลุงลุงลุง
ไปจนรถจะทับตายสะพานควายอยู่ไหน ลุงลุง ลุงลุง
ผมชอบจริงใจสักอย่าง
จดจำไว้ว่าเราจริงใจสักอย่าง บอกกันไว้ว่าเราจริง
เราชอบเพลงอยากได้ดี
จะเป็นเพลงอยากได้ดีครับ
ตัวดีหวังสักวัน คงเป็นวันที่ฉันได้ดี เป็นคนดีดังเขาว่ากัน คนรอคอยวันนั้นจะมา ไกล
และถ้าเป็นเรื่องของความรักผมชอบรักกอนปอน
เลี่ยงไม่ได้หรอกครับรักปอนปอน
เพราะฉันมันเป็นคน แบบปอนปอนทั่วไป ไม่เห็นจะมีดีที่ใด ชีวิตไปวันวันได้แต่ฝันจะมีใครอยู่ข้างเคียง
อย่าดีกว่า
อย่าดีกว่าครับ
ตัวเองว่าอย่าดีกว่า ลืมเสียดีกว่า ลืมเสียเรา บอกตัวเองได้แต่บอกตัวเองว่าอย่าดีกว่า ลืมเสีย
อยากจะบอกใครสักคน
อยากจะจะบอกใครสักคนครับ
เพียงตัวเราลำพังอ้างว้างไร้ทางแก้จึงจำใจยอมทนเก็บไว้ แต่อยากจะบอกใครสักคน
ฝันที่อยู่ไกลอะไรเงี้ย
ฝันที่อยู่ไกล
ฝันที่อยู่ไกลนะ
ฝันที่อยู่ไกลนะ
ฝันนั้นยังไกล ทำให้ใจมีพลัง แม้ล้มลงไป ทำให้ลุกขึ้นยืนอีกครั้ง
ตอนสมัยตอนที่เราเริ่มต้นกันไมโครแกรมมี่เนี่ยเขาเขาตั้งชื่ออัลบั้มที่หนึ่งว่าล็อกเล็กๆเราว่าคำนี้เหมาะนะเหมาะกับทั้งตัวตนเหมาะทั้ง การนำเสนออะไรเงี้ยเราว่าล็อกเล็กๆมันใช่อ่ะมันล็อกเล็กๆ
โอ้โห นึกไม่ออกเลยนะเพราะว่ามือขวานี่แบบว่า มันเป็นแบบที่พี่หนุ่ยเขาบอกขอมือขวาหน่อยเนี่ยผมว่า มันเข้ากับวงมากที่สุดเลยอะทุกคนแบบเหมือนรู้ว่าอันนี้แหละคือคือ symbolic ของวงอะไรเงี้ย
ผมว่าตอนนี้มันไม่จำกัดแล้วเพราะว่าตอนนี้อย่างไมโครก็ไม่ได้มือขวากันทุกคนบางคนก็สองมือบางคนก็มือซ้ายอะไรเงี้ยคือหนุ่ยเขาก็ไม่ได้ชักชวนให้ยกมือขวาเท่าไหร่ตอนนี้ส่วนมากก็ก็เลยคิดว่าน่าจะตามสไตล์ที่คนมันอย่างไหนเอาอย่างนั้นดีกว่าไม่บังคับกัน
คำว่าล็อกมือขวานี่มันชัดเจนจนพี่ก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีคำไหนที่จะมารู้สึกไปกว่านั้นนะครับ
ล็อกมือซ้ายครับ <laughs> เพราะผมถนัดซ้ายครับ
นึกไม่ออก <laughs> ก็มันล็อกมือขวาตอนนี้มันเป็นล็อกมือขวาซะแล้วมีไม่มีอะไรมาแทนได้หรอครับเพราะว่าเวลาบอกว่าล็อกมือขวาปุ๊บทุกคนจะนึกถึงพี่หนุ่ยนึกถึงไมโครทันที นะครับไม่มีอะไรมาแทน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดถึงคิดถึง
เนโอ ครับ
ช้าง Music Connection Presents Micro The Last Rock เล็กๆ มาร่วมสร้างปรากฏการณ์คอนเสิร์ตใหญ่เต็มวงครั้งสุดท้ายของ ไมโคร เสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Impact Arena เมืองทองธานี ขายบัตร ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำหน่ายที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
สิบปีเราก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าจะพบปะกับแฟนคลับ ก็จะเป็นที่ Impact หรืออะไรก็ตามแต่ครั้งนี้อาจจะขยับมานิดนึงเพราะว่ามีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยครับพี่กบช่วยต่อหน่อยครับ
เราเราเราเลื่อนมาสามปีแล้วนะ
ใช่ใช่
เป็นการเลื่อนสามครั้ง คือในที่สุดก็ final มาถึงครั้งนี้ที่มั่นใจว่าได้เล่นแน่นอน นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตแต่เคยเล่นในรอบสิบปีกลายเป็นรอบสิบสี่ปีเลยแล้ว ตอนนี้รอบสิบสี่ปีแล้ว
คอนเสิร์ตอย่างที่ Impact เนี่ย แต่ละทุกครั้งที่ทำเนี่ยจะมีขบวนการหลายฝ่ายมากใช้คนใช้พลังใช้คนเยอะมากคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งจะจัดการให้มันสำเร็จได้อย่างเงี้ยผมคิดว่า Impact เนี่ยโอกาสจะเกิดขึ้นในครั้งต่อไปเนี่ยค่อนข้างยาก
ชื่อว่า The Last ก็คือมันเป็นคอนเสิร์ต ที่ใหญ่แต่ว่าคำว่าไมโครเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่ The Last นะครับก็ยังเป็นไมโครของทุกคนอยู่แต่ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างที่หนุ่ยบอกว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดที่คอนเสิร์ตใหญ่ๆได้ได้อีกไหม ก็เลยใช้ชื่อนี้
ต่อไปอาจจะเป็นราชมังคลา
เอาต่อไป
คือโดยวิธีปฏิบัติเนี่ยเราจะขึ้น Impact Arena สิบปีหน นะครับแต่คนนี้มัน late มาเป็นสิบสามปีสิบสี่ปีมาขึ้นอีกทีเนี่ย แล้วก็ถ้าโดยวิธีเดิมเนี่ย อีกสิบปีหน้าก็จะมาขึ้นอีกครับมันก็คงจะเป็นแบบ โอ้ยเราจะไหว
เฮ้ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้ววะโก
เลย
เฮ้ยอายุเท่าไหร่กันแล้ววะ
นะเลยแบบเราก็ตีว่าอันเนี้ยเป็น the last impact เลยล่ะเพราะว่าถ้าเกิดต้องมาเล่นอีกทีสิบปีหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่า
ง่ายว่าถ้าเพื่อนๆพลาดก็พลาดเลยพลาดแล้วพลาดเลยไม่มีโอกาสหรอกที่จะมาเจอกันอีกก็ครั้งนี้อย่าพลาดเด็ดขาด
สามสิบกว่าเพลง
น่าจะสามชั่วโมงกว่า หรืออาจจะเลย
เฮ้ยเอาจริง
ไหวไหมไหวไหม
อยากให้ทุกคนไปทวนร้องเพลงให้ได้ทุกคนดีกว่าแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันคือเพลงเยอะแน่ๆซ้อมมาหลายรอบแล้วนะครับ พอซ้อมรอบแรกก็
โควิดมา
แล้วพอโควิดจางเฟสแรกก็ซ้อมอีกเอาเฟสสองมา
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยถือว่าเป็นการเข้าห้องซ้อมแบบ performance สำหรับคอนเสิร์ตเนี้ยครั้งที่สามแล้ว
ที่สามใช่ใช่เตรียมตัวมาสองครั้งพลาดทั้งสองครั้งเลย
ร้อนรักตัวเธอมันร้อนเป็นไฟ
มีครับ
แต่ยังไม่บอก
แหมพูดมันเหมือนเหมือนเดิมเลยคือมีแขกรับเชิญแน่นอนทุกทุกคนไม่ผิดหวังแน่แต่ถ้าพูดเลยมันก็
ไม่เซอร์ไพรส์
โอ้ thank you
แต่ก็เหมือนเดิมมาบอกไม่ได้ <laughs> แต่มีฮะมีโดยโดยเฉพาะเพลงที่ทุกคนไม่นึกว่ามันจะพิเศษ แต่มันจะเป็นเพลงที่พิเศษที่สุดในคอนเสิร์ต
เนื่องจากคนรอก็รอนาน ไมโครเองก็ซ้อมมานานเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันพิเศษหน่อย ดูที่ถือตั๋วมาสามปีกว่าสี่ปีก็จะได้รู้สึกเออคุ้มที่ถือตั๋วไว้สำหรับคนที่คืนตั๋วรีบกลับมาซื้อเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วไม่ไหวนะเดี๋ยวหมดแล้วพลาดเลยนะ
ห้ามบนห้ามบน
ใช่ไหม
พวกเราจะตั้งใจ ให้ดีที่สุดนะครับมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ The Last Concert Micro ครับ
ครับคิดถึงครับมาเจอกันครับ มันแน่
ครับถ้าคิดว่าไมโครไม่ไหวลองมาดูสิว่าไหวหรือไม่ไหว
แน่ แล้วท้าทายมีท้าทาย ก้าวมา พวกเราตั้งใจ ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่กอดบัตรไว้ขอบคุณมากที่สามปีผ่านมาถือบัตรไว้ทั้งๆที่คอนเสิร์ตยังไม่มีหมายกำหนดการตอนนี้หมายกำหนดการชัดเจนแล้วคนที่คืนบัตรรีบไปเอาบัตรคืนเลยนะพลาดไม่ได้งานนี้พวกเราตั้งใจจริงๆสามสิบเจ็ดปีแล้วเหรอ
วงยังสามสิบเจ็ดแล้วคนเล่นเลย
คอนเสิร์ตแดดเดียวด้วย
เออถอนหายใจเฮือกเลยเฮือกเลย พี่ ตัดดีๆนะได้ เพราะเราหลุดอะไรไปเพียบเลยถอนหายใจดังเฮือกเลยเมื่อกี้ Guitar Mag Music Inspiration Magazine
อยู่ดีๆเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ